อ้าว โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะคุงนะครับ จะพาเพื่อนๆมา กินมาม่าเกาหลีนะครับ ตัวนี้ รสไก่เผ็ดคูณสองเหมือนเดิมนะครับ Extreme เคยรีวิวไปแล้ว แต่รอบนี้ มีเครื่องเคียงด้วยก็คือ สาหร่ายเกาหลี มันจะอร่อยไหมยังไงนะครับ วันนี้จะกินแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็คือเอาตะเกียบมานะครับ มาม่าเนี่ยจะเอาไว้แต่งหน้าที่หลังนะครับ ไม่ใช่แต่งหน้าพี่โนบิตะนะ แต่งหน้าเส้นว่ามันจะอร่อยไหม ถ้ามันเผ็ด มันก็ต้องเผ็ดไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะซื้อ วัตถุดิบทำราเมงแบบง่ายๆนะครับ มาทำกินที่บ้าน แต่ว่า พี่โนบิตะเองก็ไม่ค่อยมีเวลาทำหรอก เพราะว่า ถังแก๊สก็ยังไม่ได้เติมนะครับ อาจจะช้ามากแหละกว่าจะได้ทำราเมงให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ช่วงนี้พี่โนบิตะไส้แห้งนะครับ ก็ อะไรก็แพงไปหมดนะครับ ก็วันนี้วันวิสาขบูชานะครับ พี่โนบิตะก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะครับ เข้าวัดฟังธรรมนะครับ ทำบุญตักบาตรไว้ นะครับ เผื่อชาติหน้าหนใดก็เป็นคนดีต่อไปนะครับ พี่โนบิตะก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกคนที่ไปทำบุญด้วยนะครับ ก็ ไม่ใช่เป็นพระนะ ก็อยากอวยพรเนาะ ก็พี่โนบิตะเองก็ไม่ค่อยได้ อ่านรายละเอียดวันวิสาขบูชามานะครับ ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แล้วตอนนี้สมองมีแต่รีวิวรถอิซูซุทั้งนั้นนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่า มันจะเข้ากันยังไงนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับก็ จะซื้อนารูโตะมานะครับ ลูกชิ้นปลานารูโตะมากินคู่กับราเมง แต่วันจันทร์เนี่ยจะไปกินบะหมี่เย็นให้เพื่อนๆดูแน่ๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้พี่ก็ใช้เงินอย่างกระมิดกระแหม่ระวังการใช้จ่ายครับ โทรศัพท์ก็ยังไม่ได้ไปอัปเดตเฟิร์มแวร์เลย นี่นี่ เงิน YouTube เข้าก็ต้องจัดโน้ตเก้าอีกเครื่องแล้วเนี่ย เอาเครื่องไทยมาใช้เลย อันมันเครื่องนอกนะเนี่ยพี่ใช้มันไม่ใช่เครื่องไทย นะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้อโน้ตเก้าหรือ Watch Active สองดี เพราะว่า นาฬิกาพี่มันพังไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันตัดสินใจไม่ได้นะครับ ถ้าใช้โน้ตเก้าสีชมพูก็ใช้ไปนะครับ อันนี้มันเครื่องของชิซุกะนะที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามากินมาม่าก่อน มันดึกแล้วพี่ต้องตัดจัดไปทำงานสายพี่ตื่นสายแน่ๆเลยพรุ่งนี้ถ้า มาพูดประจิ้มประเจออย่างเงี้ย โอเคนะครับ สไตล์เดิมนะครับรสนี้ นะครับ เดี๋ยวรสทงคัตสึราเมงนะพี่จะลองแกะสูตรทำดูนะว่ามันจะได้ไหม นะครับ วันนี้ขอกินแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะเอาตะเกียบมาเฉยเลยนี่ไง นะครับ สาหร่ายไว้ทีหลังครับ ระหว่างที่รอบะหมี่ไปห้านาทีเนาะเดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะจะ พูดคุยกันนะครับเล็กน้อย นะครับก็ เรื่องการเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดของพี่โนบิตะเนี่ย นะครับก็อาจจะยังไม่เปิดเผยเพราะว่า หลายคนน่าจะเห็นคลิปไปเที่ยวของพี่ปล่อยไปแล้วนะครับ มันอาจจะสื่อถึงอะไรนะครับ พี่โนบิตะเองก็ ว่าจะไปทำงานพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งงานก็คือการตรวจการบ้านคุมองนะครับที่ ศูนย์ก็อยู่ตรงโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีนะ นะ ทำรายได้สองช่องทางเลยทั้ง YouTube ทั้งงานพิเศษ พี่โนบิตะก็จะมีเงินเก็บอยู่พอสมควรช่วงนั้นก็จะไส้ ไส้เปียกอยู่นะครับ เมื่อเช้าพี่ไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่ากินปาท่องโก๋ไปอิ่มนะครับอิ่มแปร่เลย นะครับ มันก็อิ่มนะปาท่องโก๋ไม่ใช่ว่าไม่อิ่มนะครับ มาม่าเมื่อกี้นะครับลวกไป ก็ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ก็ประมาณทุ่มสามนาทีจะได้เทน้ำทิ้งไปนะครับเพราะว่ามาม่ามันเส้นใหญ่มันก็ต้อง ใช้เวลาลวกนานนะครับ พี่โนบิตะเองก็ มี คนเอาอกเอาใจอยู่นะครับ แต่ว่าพี่น้องร่วมท้องแม่คงไม่มีแล้วแหละ นะครับ คงไม่มีแน่ๆเพราะว่า เขาดูแลพี่ไม่ได้เลยนะครับ ดูแลพี่โนบิตะไม่ได้แล้วก็มาอ้างโน่นอ้างนี่ นะครับ ช่วงนี้เนี่ย อากาศก็เปลี่ยนแปลงแล้วแต่ก่อนมันก็ร้อนใช่ไหมครับตอนนี้มัน ฤดูฝนเดี๋ยวฝนก็ตกนะครับอยากให้ตกตอนเย็นมากกว่าตอนกลับมาจากที่ทำงานรีวิวรถมากกว่า นะครับ เพราะว่าฝนเนี่ยเป็นอุปสรรคมากๆเลยนะครับ ถ้าขี่รถไม่ระวังก็ลื่นนะครับ ก็อยากให้ฝนตกในตอนค่ำๆมืดๆนะครับ อยากให้พี่โนบิตะรีวิวมาม่ารสไหนมากที่สุดก็ คอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะพี่ก็ รอตอบทุกคำถามนะครับ ตอนนี้ผ่านไป สักพักแล้วนะครับเหลืออีกประมาณนิดหน่อยก็จะได้กินแล้วนะครับ บางคนก็เอาผงไก่เผ็ดเกาหลีธรรมดากับไก่เผ็ด extreme มารวมกัน พี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้รสชาติแบบไหนนะครับ ใครเคย mix ก็บอกพี่ด้วยนะ ใครเคย mix เข้าด้วยกันนะครับ ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาแล้วนะครับ พี่โนบิตะเองก็ยังไม่ได้เปิดวิทยุฟังข่าวเลย แต่ยายก็เปิดอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อีกสองนาทีนะครับ สองนาทีนิดๆอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่สาหร่ายดู สาหร่ายก็ไม่ใช่ของญี่ปุ่นเลยอ่ะ ของเกาหลี ญี่ปุ่นมันต้องเอาแบบโนริ อันนี้มันสาหร่ายอะไรไม่รู้นะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่า หน้าตาสาหร่ายแบบนี้มันจะเข้ากันไหม ลองดูแล้วกันนะครับ มาม่าก็แดงแล้ว สาหร่ายก็จะเข้ากันไปเลยนะครับ ลองกินดูนะ แดงๆเจ๊แหวเหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะว่ามันเผ็ดคูณสองอะนะ ถึงเผ็ดก็มีสาหร่ายแก้อยู่แล้วนะครับ ไอโนซิ กินกับสาหร่ายดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง ก็เข้ากันนะครับ เข้ากันอยู่ อืม โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าพี่ใส่ในปริมาณน้อยนะครับ สาหร่ายตัวนี้พี่จะมากินแก้เผ็ดด้วยพอดีนะครับโอ้โห โอ้โห extreme จริงๆครับ คูณสอง เผ็ดมาก ลิ้นชาแล้วครับ ตอนนี้ลิ้นพี่โนบิตะชาแล้ว เผ็ดครับ เผ็ดเผ็ด ก็ไม่ได้เผ็ดมากแล้วตอนนี้ เผ็ดนิดหน่อยแล้วครับ สาหร่ายไปดับความเผ็ดครับ มันก็เลยเผ็ดนิดหน่อย อืม นะครับ สาหร่ายที่พี่เอามากินก็โอเคอยู่นะ ถ้าเอาสาหร่ายมาใส่มันก็จะตัด ตัดรสเผ็ดได้นิดนึงนะครับ มันต้องมีเครื่องเคียงมากกว่านี้ อ่าฮะ โอเคครับ